ทุกคนเนี่ยอีฟทานอะไรใครอยากลดน้ำหนักเนี่ยฟังอีฟเลยเนี่ยลดไปสี่สิบโล
ได้เลยสวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะก็ชื่ออีฟนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะก็อีฟก็เข้ามาเนี่ยนะคะก็น้ำหนักนะคะน้ำหนักตัวเนี่ยนะคะร้อยสิบสี่โลนะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนนะคะไม่เชื่อนะอ่ะอันนี้อีฟเองนะคะอันนี้อีฟเองอันนี้ตอนกำลังฟังไลฟ์บอสอยู่นะคะเนี่ย
กี่เดือนกินอะไรบ้างอ่ะ อ่า
อ่าเนี่ยตุลาปีที่แล้วเลยทุกคน
ร้อยสิบสี่โล โอเคโอ้โห
กินมามันเพิ่มความมั่นใจให้คนเองอ่าได้ชีวิตใหม่นะคะตอนนี้น้ำหนักลดมาทั้งหมดนะคะสี่สิบเอ็ดโลนะคะทุกคนสี่สิบเอ็ดโล
กิโล
นะคะ
ปาด
เอ็ดโลนะคะตอนนี้ก็คือหนักเจ็ดสิบสามแล้วนะคะหนักประมาณเจ็ดสิบสามแล้ว
ยังโหดนะอ่ะ ลดไปสี่สิบเอ็ดโล
นะคะก็คือกินไฟเบอร์นะคะตัวเดียวเลยทุกคนอันนี้คืออีฟกินตัวเดียวเลย
อืมเป้าหมายเท่าไหร่เป้าหมายเป้าหมาย
เป้าหมายปีนี้เลขห้าปีนี้ก็คือจบที่เลขห้านะคะ
เป้าหมายเท่าไหร่
อีกสองเดือนนะคะทุกคนตอนนี้ก็เจ็ดสิบสามแล้ว
เฮ้ย นะ
นะอีฟว่าทำได้อยู่แล้วนะคะทุกคนคือแบบ
ต้องนิด ต้องต้องต้อง